สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินเหมาะสร้างบ้านนะครับ ใกล้กับมทสประตูสองนะครับผม ตัวที่ดินชานเมืองนะครับ ห้าสิบ ตารางวา อยู่ตำบลไชยมงคลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหมาะสร้างบ้านน้ำไฟพร้อมนะครับ ติดถนนคอนกรีตมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับผม ที่ดินห่างเส้น สามศูนย์สี่ เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้ตลาดสวนสัตว์ หนึ่ง กิโล ใกล้สวนสัตว์นะครับ ใกล้มทสประตูสอง เข้าซอยไร่ธีระวงศ์ มทสประตูสองได้เลยนะครับ ห่างเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ใกล้โรงพยาบาลมทสด้วยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับผม บรรยากาศดีนะครับ ที่ดินหน้ากว้าง สิบ เมตรนะครับผม ที่ดินสวยๆเลยนะครับ ติดถนนคอนกรีต เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่นะครับผม ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ